Mami Ami D I Y.
ฮัลโหลทุกคนกลับมาพบกับแม่มี่อีกแล้วในคลิปฉบับเต็ม
วันนี้แม่มี่จะมาทำเคสโทรศัพท์ Marshmallow bear
น้องๆหลายคนน่าจะเคยดูในคลิป Shorts กันไปแล้ว แต่บางคนก็อาจจะไม่ได้ดูก็มาดูคลิปเต็มคลิปนี้กันเลย นี่แม่มี่เตรียมครีมมาหลายสีมาก แล้วแต่ละสีเนี่ยก็เป็นสีพาสเทลทั้งนั้นเลยนะทุกคน นี่จ้ะ ฉันก็เอาหยดหยดลงไป ไม่ใช่หยดละ อันนี้มันคือบีการละเลง
มันคือ
อ่ะละเลงลงไปในถุงบีบครีม อันนี้เป็นถุงบีบเค้กนะทุกคน
คือแบบสีพาสเทลเนี่ยแม่มี่ชอบทุกสีเลย เสร็จแล้วเราก็มามัดถุงกัน
จะบีบออกมาเป็นแบบไหนเนี่ย อ่ะ เรามาเอาสกอตเทปมาติดขอบขอบโทรศัพท์กันก่อน คือเทปอันนี้เนี่ยแม่มี่ใช้เป็นวาชิเทป จริงๆ คือไม่ต้องเอาเทปอันนี้ก็ได้เพราะว่ามันแพงมันต้นทุนสูงเทปใสหรือว่ากาวหนังไก่หรือนิโต้เทปก็ได้นะคือที่แม่มี่ใช้เทปเทปลายๆแบบเนี้ยก็เพราะว่าแม่มี่มีเทปแบบเนี้ยเยอะ
เอา แต่
แล้วก็ที่บ้านขายอันนี้ด้วยเนาะ
แล้วอีก
อย่างหนึ่งก็อยากให้น้องๆเปิดมาแล้วรู้เลยว่าเป็นคลิปแม่มี่ถ้ามีเทปอันนี้ติดอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาตัดถุงกันจ้า
อ่ะจากเงี้ย
อุ้ยดูสีแบบสีเหลืองน้องไม่ออกมาเลยอะทุกคนเริ่มบีบกันเลยไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มา ยังยัง
ลืมทากาวนี่เห็นเปล่าการทากาวเนี่ยน้องๆจะชอบมาคอมเมนต์ที่คลิป Shorts ของแม่มี่กันอยู่ตลอดเลยว่าแม่มี่เธอลืมทากาวหรือเปล่าเออจริงฉันลืมทาแต่บางอันก็ไม่ได้ลืมบางทีทำใช้เองอ่ะเออไม่ทาแต่ถ้าใครจะทำให้ใช้เป็นนานๆแล้วก็ทำขายอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องทากาวนะทุกคนอ้าวทำไมไงเป็นงั้นทำไมปาดออกมาแล้วไม่เหมือนสีที่ฉันบีบผสมกันเลยอ่ะเหลือแต่สีฟ้ากับสีชมพูเดี๋ยวพอปาดไปปาดมาแล้วน่าจะกลายเป็นม่วงแน่ๆ
เม้น กาว กาว
ขั้นตอนที่แม่มี่ว่ายากที่สุดของการบีบครีมก็คือการปาดให้มันเรียบเนี่ยแหละมี่มีเทคนิคจ้ะเอามือไปจุ่มน้ำนะทุกคนแล้วก็เอามาลูบซึ่งแม่มี่ก็ทำสิ่งนั้นนะแต่ว่าลืมถ่ายขั้นตอนนั้นไว้โรยกากเพชรเสร็จแล้วเราก็มาลอกขอบกันที่เราติดกาวไว้ขอบๆเนี่ยก็เพราะว่ามันจะได้ไม่ล้นออกมานอกขอบเนาะจะได้ไม่เลอะเออนี่นั่นทำไมเป็นยางยืดซะได้สีที่เราผสมมาได้นะเราก็เอาหัวบีบมาใส่สวมลงไปในถุงอีกถุงแบบนี้ถุงอีกถุงเราก็ตัดปลายไว้ก่อนแล้วนะเลยจะได้ละครีมพาสเทลสีผสมพร้อมบีบมาเลยมาลองบีบกันเลยอ่ะเริ่มอ้าวนั่นลืมทากาวอีกแล้วทุกคนน่าล่ะน้องๆถึงมาเม้นกันเป็นประจำว่าแม่มี่เธอทากาวยังเออจ้ะฉันชอบลืมฉันก็เกือบลืมรอบนี้แล้วด้วยและยังไม่พอ
แต่ว่าแม่ อ่ะไว้ อ้าวนี่ แล้วก็ นี่ มิน่า เออ ลืม
กดถ่ายคลิปผมเปียข้างบนอีกจ้ะจริงๆแล้วเนี่ยกาวอ่ะเราทาเฉพาะขอบก็ได้ตรงกลางไม่ต้องทาก็ได้นะทุกคนเวลาที่มันจะลอกหรือมันจะเสียเนี่ยมันจะเริ่มแซะออกจากขอบใช่ปะเพราะฉะนั้นทากาวที่ขอบเนี่ยสำคัญมากกลางก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แต่ถ้ามันมีกาวพอก็ทาไปเถอะโดยเฉพาะใครที่อยากทำลูกค้าเขาก็จะเอาไปใช้งานได้นานๆอ่ะเรามาทำลายเปียกันนะทุกคนอันนี้เป็นลายเปียแบบเป็นกึ่งเปียกึ่งหัวใจ
ตรงกลาง ขาย
จริงๆมันมีลายเปียอีกแบบนึงซึ่งจะเหมือนผมเปียมากๆเหมือนจริงๆพอเปียมาถึงตรงนี้คือแม่มี่เริ่มตะกุกตะกักแล้วนะเพราะว่าอะไรรู้ปะไหนใครเดาออกบ้างก็เพราะว่าเห็นไหมว่าครีมมันจะหมดแล้วคือมันไม่จบอ่ะทุกคนแม่มี่ก็เลยต้องไปเอาครีมทูโทนสีฟ้าเหลืองมาใส่เพิ่มนี่
หนึ่ง แล้ว และแล้วนั้น
ฉันก็ลืมถ่ายตอนที่บีบขอบอีกจ้ะ
กดถ่าย
เวลาบีบขอบเนี่ยมันก็อาจจะมีเลอะไปตรงขอบกล้องเราก็ปาดปาดออกอย่าให้มันไปบังกล้องนี่แล้วก็ใส่แยมสีฟ้าลงไปอันนี้เขาเรียกว่าแบบ
นะ อ่ะ
เป็นแยมปะคือแบบจริงๆแค่ลายผมเปียมันก็สวยอยู่แล้วอะแต่ฉันก็ดันไปทำไอ้ลายแยมๆตรงขอบกล้องใช่ปะฉันก็เลยเอามาบีบแยมลงไปตรงผมเปียด้วยความเสียดายครีมเพราะว่าสีฟ้าเหลือนิดนึงถ้าทิ้งไว้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ใช้เมื่อไหร่เข้าไปจ้ะบีบครีมลงไปในวงในเป็นขอบสีฟ้าแบบนี้อ่ะ
ด้วยจ้ะ บีบ
ตรงขอบกล้องด้วยนะยังสีฟ้ายังเหลืออีกนิดนึง
ยัง
ยังไม่พอมาบีบขอบนอกโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยแม่มี่ว่าแค่ลายผมเปียเฉยๆมันก็จริงๆเนี่ยฉันชอบมากเลยแต่ว่าไม่รู้อะไรดลจิตดลใจให้ฉันมาแบบว่าทำขอบรอบๆน้องๆที่ดูถึงตรงนี้ช่วยคอมเมนต์บอกแม่มี่หน่อยว่ามีขอบสีฟ้าสวยกว่าหรือว่ามีเฉพาะผมเปียสวยกว่าทุกคนคอมเมนต์มาเลยนะ
อีก สวยแล้วนะ ด้วย มี
เมื่อต้นคลิปเนี่ยแม่มี่บอกว่าจะทำลาย Marshmallow bear ใช่ปะอ่ะเดี๋ยวเรามาตกแต่งกันเลยเคสโทรศัพท์อันนี้ลูกสาวต้องชอบแน่ๆเลยอะปกติทุกคนจะเห็นแม่มี่ทำเคส iPhone ใช่ปะแต่ที่ทำอันนี้เพราะว่าจะทำให้ลูกสาวจ้ะ คือตอนแรกอะแม่มี่จะใส่หมีเท็ดดี้เว้ยแต่ว่าสีน้องอะคือละมุนไม่ไหวคืออดนึกถึงน้อง
คือ
Care Bear ไม่ได้จริงๆก็เลยใส่ Care Bear ลงไปนี่ไงหลายๆสีเลย อ่ะมีก้อนมงก้อนเมฆและนี่มาร์ชเมลโล่
มันจะแน่นไปนิดนึงนะครีม
เกือบจะใส่มาร์ชเมลโล่ไม่ได้แน่อ่ะใส่ลงไปเลยสีชมพูสีฟ้าสีม่วงสีเหลืองจากนั้นแม่มี่ก็จะตกแต่งเพิ่มเติมนิดนึงให้มันมีความแบบว่าเป็นขนมเป็น
จาก
sweet ด้วยการบีบแยมมิ้นท์ลงไป นี่เลยจ้า วิธีบีบเนี่ยเราก็ลากยาวแล้วก็บีบตรงไปให้มันอ้วนๆแบบเนี้ย
จริงๆแล้วขั้นตอนนี้ยังไม่เสร็จนะ
คือต้องรอให้น้องแห้งสนิทแล้วก็เอาไปเคลือบใสจ้ะบาย